สมาร์ทโฟน MIUI รุ่น U19 ที่สังกัดกทม ได้ จัดให้นักเรียนยืมเรียนนะคะ สำหรับนักเรียนบางราย พอเอาเครื่องไปนะ ได้ประมาณเป็นเดือนกว่าแล้ว แต่ทำไมนักเรียนไม่เข้าเรียนออนไลน์เลย สิ่งที่ครูโทรถามผู้ปกครอง ผู้ปกครองบอกว่า เข้าเน็ตไม่ได้ ใส่ซิมแล้วเข้าเน็ตไม่ได้นะคะ เพราะว่าเครื่องที่กทมแจกไปจะแถมซิมค่ะ ที่บอกว่าเน็ตฟรี โทรฟรี เรียนออนไลน์ฟรีอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าใส่ซิมเข้าไปแล้วนะ เครื่องนี้รุ่นนี้นะคะ U19 รองรับระบบ 5G นะ ใส่ซิมไปปุ๊บ แต่พอเข้าจะไปโหลด Zoom นะ โหลดแอปใน Google Play ลงกดลงชื่อเข้าใช้นะ อ้าว ไม่สามารถลงชื่อเข้าใช้ แปลว่าอะไร ทั้งเน็ตบอกว่าซิมบอกว่าฟรีเน็ต นะคะ เฉลยก็คือ ซิมที่ใส่เข้าไปนะ ยังไม่สมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต ยังไม่ลงแอปที่ เรียกว่า True ID นะ เนี่ยต้องลงแอป True ID ให้ได้ก่อนถึงจะได้สิทธิ์ฟรี เบื้องต้นต้องใช้เน็ตจากที่อื่นก่อนนะ ต้องปล่อย Wi-Fi เน็ตเข้าเครื่องแล้วถึงจะทำการแบบโหลดแอปที่เป็นแอปที่เล่นฟรีได้นะ ที่ว่าฟรีๆนี่คือฟรีใน True ID นะ สำหรับเบื้องต้นเวลาได้ซิมไปปุ๊บ จะต้องสมัครแพ็กเกจอย่างเงี้ยค่ะ เติมเงินนะ สมัครเน็ตประมาณ 1 วันก่อนก็ได้ 24 ชั่วโมง เติมไป25 บาทเป็นราคายังไม่รวมภาษี 7% ก็ต้องเติมไปสัก 30 บาทนะ แล้วถึงไปกดสมัครเล่นเน็ตไม่อั้นนะ คือต้องมีแบบว่าเบอร์โทรที่ว่ากดเลขอะไรแล้วจะได้เล่นเน็ตไลน์สมมติว่าที่บ้านไม่มี Wi-Fi ปล่อยเข้ามาใช่ไหมคะ อ่ะเผอิญว่าเครื่องนี้คุณครูได้ คืนจากนักเรียนแล้วครูตั้งค่าระบบแบบคืนแบบเป็นค่าโรงงานค่ะ ก็คือล้างเครื่องนะไปแล้ว แต่ซิมของนักเรียนคนนี้ก็ใส่ค้างแล้วมาคืนเลยนะ ในที่นี้คือ จะเล่นเน็ตยังไม่ได้นะ ใส่ซิมไปแล้วอะนะ อ่ะสำหรับเครื่องนี้คุณครูใช้เครื่อง ลองแล้วนะ จะมีระบบเซ็นเซอร์ครูลงระบบไว้เรียบร้อยแล้วเอานิ้วแตะปุ๊บก็จะเด้งเข้ามานะ เราเปิดอะไรค้างไว้เราก็จะเห็นใช่ไหม ตอนนี้ครูเข้า Google Play Store ได้ เพราะว่าครูลงชื่อเข้าใช้ครูจำ Gmail ของครูได้ และครูจำรหัส password ของตัวเองได้ ถ้านักเรียนสร้างบัญชีตัวเอง นักเรียนจะสร้างไม่สำเร็จนะ เพราะว่านักเรียนอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ ต้องใช้บัญชีผู้ปกครองค่ะ แล้วให้ผู้ปกครองเซตว่า ให้นัก ก็คือเซตว่าให้นักเรียนใช้เรียนอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีให้เซตนะ ถ้า เบื้องต้นถ้าเข้าเน็ต Wi-Fi ได้นะพอเข้าเน็ต Wi-Fi ได้แล้วว่าต้องลงชื่อ บัญชีเข้าใช้ใน Google ให้สำเร็จก่อนถึงจะโหลด Zoom โหลด Messenger โหลด Line เข้ามาในเครื่องได้ตอนนี้คุณครูลงบัญชี Gmail ได้สำเร็จนะเพราะว่าครูจำชื่อบัญชี Gmail และรหัสผ่านได้สำหรับ ผู้ปกครองที่ จำรหัสผ่านไม่ได้ ก็ต้อง ถือเครื่องเดิมไว้ นะแล้วก็เปิดดูรหัส Gmail ในเครื่องเดิมแล้วก็พิมพ์รหัส Gmail ในเครื่องเดิมแล้วกดว่าลืมรหัสผ่านสักพักระบบจะเด้งเข้าไปในเครื่องเก่าของผู้ปกครองว่าคุณกำลังพยายามใช้เครื่องใหม่อยู่ก็กดว่าใช่ แล้วเขาจะยอมให้ผู้ปกครองแบบตั้งรหัสผ่านใหม่ กรณีที่มีบัญชี Gmail แล้วนะ แล้วจำรหัสผ่านไม่ได้อะนะต้องมีเครื่องเดิมยืนยันว่าคุณกำลังพยายามเข้าบัญชีในเครื่องใหม่อยู่เขาจะยอมให้คุณเซตรหัสผ่านใหม่นะพอเข้ามาได้เนี่ยจะโหลดแอปอะไรนะก็โหลดได้ นะนอกเหนือจากการเรียนแล้วโหลดเกมมาเล่นบางเวลาว่างก็ได้นะ เอามาลองดูYouTube เป็นไงบ้าง Google Go ลอง อีกครั้งหนึ่ง ลองอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ YouTube กดเข้าไป มี เรามาลองดูนะว่าคือจะเร็วหรือไม่เร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นเน็ตนะ ถ้าเราซื้อโปรโมชั่นเน็ตแบบว่า1 เมกะบิตต่อวินาทีก็โอเค ดูวิดีโอได้อะไรก็โอเคเร็วอยู่นะ แต่ถ้า เนี่ยค่ะภาพก็คมชัดนะ อันนี้มีระบบแบบกดแช่นี้นะกดแช่ปุ๊บมันจะค้างแบบเป็น2หน้าจอให้เราได้ด้วยหน้าจอหนึ่งก็ ดูฟังเพลงไปอีกหน้าจอหนึ่งก็จะเข้าไปดูอย่างอื่นอีกก็ได้แบบคือ นี่คือฟังก์ชันที่ เป็นจุดเด่นของเครื่อง MIUI U19 คือเปิด2หน้าจอพร้อมกันเนี่ยค่ะ หรือถ้าเกิดว่า จะให้คืนเป็น1หน้าจอก็กดแช่ที่เดิมก็จะเป็น1หน้าจอเหมือนเดิมนะ ก็สังเกตว่า ถ้าตั้ง ค่าแบบขยายหน้าจอ แล้วก็นอนภาพก็คมชัดนะเสียงก็แหลมนะครูว่าใช้ได้เลยแหละแล้วที่ผู้ปกครองบางส่วนบอกว่าชาร์จไปแล้วร้อน เน็ต แบตหมดเร็วคุณครูจะบอกว่า ครูเล่นเครื่องนี้นะครูชาร์จไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะแล้วครูเล่นไปประมาณชั่วโมงหนึ่งละประมาณเป็นชั่วโมงแหละก็เหลืออยู่ 75% สำหรับเครื่องที่ชาร์จตั้งแต่เมื่อคืน ไม่ได้เล่นมาก ก็ลงเหลือ 94% นะ ก็คิดว่าเครื่องนี้ตั้งค่าได้หลายอย่างค่ะ นักเรียนป.6 คนไหนสนใจนะ ติดต่อครูอนุสรามาได้เลยนะ